การปกครองของเล่าจื๊อ ศาสดาแห่งลัทธิเต๋าชื่อเล่าจื๊อมีชีวิตร่วมสมัยขงจื๊อ 2,600 ปีที่แล้ว ประวัติเท่าที่รู้น้อยมาก เคยดูแลห้องสมุดเมืองลั่วหยางเมืองหลวงของราชวงศ์โจว คำสอนเลื่องชื่อ อยู่ในหนังสือชื่อวิถีทางหรือวิถีแห่งเต๋า การปกครอง เล่าจื๊อวางหลักไว้ว่าการปกครองชาติใหญ่เหมือนการต้มปลาตัวเล็ก ไม่ควรคนบ่อยเพราะปลาจะแหลก การปกครองที่ดีที่สุดประชาชนไม่รู้ว่าถูกปกครอง การปกครองรองลงมาคือการปกครองที่ประชาชนสรรเสริญ การปกครองลำดับที่สามคือการปกครองที่ประชาชนหวาดกลัว การปกครองที่แย่ที่สุดคือการปกครองที่ประชาชนรังเกียจ ภาษีที่มากเกินไปทำให้ประชาชนอดอยาก กฎและข้อบังคับมากเกินไปทำให้ปกครองประเทศไม่ได้ ยิ่งมีข้อห้ามประชาชนยิ่งยากจน ยิ่งสร้างสิ่งใหม่ประชาชนจะยิ่งโลภ ยิ่งออกกฎหมายยิ่งมีขโมย เล่าจื๊อสอนต่อว่านักปกครองที่ฉลาดยอมรับทั้งคนดีและคนเลว ดังนั้นทุกคนจึงกลายเป็นคนดี ไว้ใจทั้งคนซื่อสัตย์และคนไม่ซื่อสัตย์ ดังนั้นทุกคนจึงกลายเป็นคนซื่อสัตย์ นักปกครองฉลาดไม่เคยสิ้นหวังจากคนโง่ เพราะรู้วิธีที่ให้การศึกษาแก่คนเหล่านั้น ไม่มีสิ่งใดไร้ประโยชน์ เพราะรู้วิธีหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น เมื่อชาติใหญ่ถ่อมตนจะชนะใจชาติเล็ก เมื่อชาติเล็กถ่อมตนจะได้รับการโอบอุ้มจากชาติใหญ่ ชาติใหญ่ควรถ่อมตนมากขึ้น ชาติเล็กถ่อมตนรักษาตัวได้ดีที่สุด ชาติใหญ่ถ่อมตนจะชนะใจโลกทั้งโลก เล่าจื๊อไม่เพียงสอนให้รู้จักเป็นผู้ชนะ ยังสอนให้รู้จักวิชาที่ยากยิ่งกว่า นั่นคือวิชาของผู้แพ้ คำพูดจริงใจไม่ไพเราะ คำพูดไพเราะอาจไม่จริงใจ ผู้ที่รู้ไม่พูดมาก ผู้ที่พูดมากไม่รู้ โลกไม่โต้เถียงกับผู้ที่ไม่โต้เถียง จิตใจที่สงบและอดทนเป็นพื้นฐานแห่งชีวิตที่เป็นสุข จงหยุดดีกว่าเติมน้ำจนล้นถ้วย จงอย่าภูมิใจจนเกินไป มิฉะนั้นจะไม่มีสิ่งใดให้ภูมิใจ จงอย่าแหลมคมจนเกินไป มิฉะนั้นจะเสียคม บ้านเมืองที่เต็มไปด้วยทองคำยากจะปลอดภัย บุคคลที่โอ้อวดความมั่งคั่งเป็นผู้เชื้อเชิญหายนะให้มาเยือน ชื่อเสียงกับชีวิตสิ่งใดมีค่าต่อท่านมากกว่ากัน สุขภาพหรือสมบัติสิ่งไหนสำคัญต่อท่านมากกว่า หากท่านรักชื่อเสียงมากเกินไป ท่านจะต้องจ่ายในราคาแพง หากท่านครอบครองสมบัติมากเกินไป ท่านจะสูญเสียอย่างหนักในวันหนึ่ง หากท่านไม่รู้ว่าจะหยุดตรงไหน ท่านจะประสบอันตราย เล่าจื๊อทิ้งท้ายในคำสอนบทนี้ว่า หากรู้จักพอถอนตัวในเวลาเหมาะสม ท่านจะมีชีวิตอยู่ยาวนาน นี่คือวิถีแห่งสวรรค์ คำสอนนี้สอนเมื่อ 2,600 ปีที่แล้ว น่าอัศจรรย์ถึงวันนี้ ก็ยังเป็นคำสอนที่ทันสมัย